สวัสดีครับกับผมนายสกุลพงษ์จิตมั่นครับวันนี้เป็นตัวแทนกลุ่มมานำเสนอในเรื่องของนวัตกรรมนะครับ เป็นการทำเว็บไซต์ฝึกพิมพ์ขึ้นมาครับ ก็อันนี้จะเป็นการ แสดงผลหน้า Index นะครับ ก็คือเป็นการยินดีต้อนรับครับเป็นส่วนของแพลตฟอร์มการฝึกพิมพ์นั่นเองครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นส่วนของการเข้าสู่ระบบนั่นเองครับ ก็จะมีปุ่มเข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ หรือว่าจะกดจากตรงนี้ก็ได้ครับ ครับ จะเข้ามาในส่วนของหน้าล็อกอิน ในส่วนของนักเรียนกับแอดมินเข้าในที่เดียวกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของนักเรียนนะครับ จะเป็นรหัสก็คือเป็น username ก็คือเป็น M1 นะครับ รหัสก็จะเป็น 123 นะครับ เข้าสู่ระบบสำเร็จ จะมี alert แสดงขึ้นมาแบบนี้ครับ กดโอเคครับ ครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของการเลือกบทเรียนนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มเข้ามา เช่น อันนี้เป็นบทที่1นะครับ เป็นชื่อบทของนักเรียนนะครับ ต่อมาก็คือเป็นความยากนะครับ ก็แสดงความยากของบทนั้นๆครับ เวลาของบทนั้นๆให้เด็กทำกี่นาที กี่วินาทีครับ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อหานะครับ อันนี้ส่วนของครบจำนวนทำรอบแล้วก็คือ เด็กผมจะกำหนดว่าเหมือนกับบทที่ 1 ผมสามารถทำให้นักเรียนทำได้ 10 รอบ นักเรียนทำไป 10 รอบแล้ว มันจะขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็ปุ่มเริ่มก็จะเป็นสีมนๆแบบนี้ครับ ไม่ได้เป็นสว่างแบบนี้ อันนี้คือพร้อมทำครับ พร้อมฝึกแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทำให้ดูนะครับ ก็กดเริ่มครับ มันจะมี alert ขึ้นมา แบบนี้ครับยืนยันเริ่มทำบทฝึกแบบฝึกหัดนะครับ ก็คือกดยืนยันได้เลยครับ ต่อมาเป็นหน้าฝึกพิมพ์นะครับ หน้าฝึกพิมพ์ก็จะมีฝึกพิมพ์ แล้วก็แสดงชื่อบทเรียนครับ แล้วก็ทางขวาจะเป็นจำกัดเวลากี่วินาทีนะครับ แล้วก็เริ่มพิมพ์ได้ด้านล่างครับ เวลาเราตั้งไปมันจะไม่เริ่มจับเวลาก่อนนะครับ มันจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่เราพิมพ์นะครับ ตัวแรก อย่างเช่นแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แล้วก็พอพิมพ์เสร็จระบบจะบันทึกผลอัตโนมัติครับ ไม่ต้องกดปุ่มนะครับ จะมีการแสดงแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ครับ บันทึกผลสำเร็จ บันทึกคะแนนเรียบร้อย แล้วจากนั้นเราก็กดโอเคครับ ผลการฝึกจะมาแสดงในหน้าของ Home ของนักเรียนครับ เป็นหน้าแดชบอร์ด ก็คือบทเรียนบทที่ 2 ที่เราเพิ่งได้ทำมาเมื่อกี้ครับ ก็คือบทนี้นั่นเอง ความแม่นยำนะครับ แล้วก็ในส่วนของผิดกี่ตัว เวลากี่วิ ทำเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของนักเรียนนั่นเองนะครับ ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการล็อกอินของส่วนของแอดมินนะครับ ก็คือเข้าที่เดียวกับนักเรียนเลยครับ ก็คือ username จะเป็นแอดมินครับ แล้วก็รหัสจะเป็นแอดมินนะครับ แล้วก็ 123 นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็กด submit ได้เลยครับ จะมี alert แสดงขึ้นมาว่าเข้าสู่ระบบสำเร็จครับ ยินดีต้อนรับผู้ดูแลระบบนะครับ แล้วเราก็กดโอเคได้เลยครับ ครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของหน้า dashboard นะครับ หรือว่าหน้า home ของแอดมินนั่นเองครับ ก็จะมีเริ่มจากด้านซ้ายนะครับ จะมี 3 ปุ่มนะครับ ก็คือจัดการบทเรียน ก็คือเป็นการเพิ่มแก้ไขลบของบทเรียนครับ ที่เราจะให้เด็กนักเรียนทำนะครับ ต่อมาก็คือการจัดการ user เพิ่มระดับนักเรียน เพิ่มปรับระดับชั้นครับ รีเซ็ตรหัสผ่าน เปิดปิดการใช้งานของ user นั้นๆนะครับ แล้วก็มีอย่างที่ 3 ก็คือเป็นการเช็คดูผลการฝึกของนักเรียนนะครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของการจัดการบทเรียนนะครับ ก็คลิกเข้าได้เลยครับ ก็เริ่มจากด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นรายการบทเรียนนะครับ ก็จะมีการกรองตามชั้นเรียนก็คืออยากให้ดูของมไหน แบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นทุกชั้นเรียนนะครับ ก็จะแสดง 1 2 3 4 5 6 แบบนี้ครับ แล้วก็สมมติผมจะเอาแค่ม .6 ครับ ชั้นเรียนก็จะแสดงแค่ม .6 ครับ แบบนี้ครับ ก็จะแสดงในส่วนของชื่อบทเรียน ชั้น ความยากของบทนั้นๆครับ เวลา รอบ ก็คือจำนวนรอบที่ให้เด็กทำได้ครับ ก็คืออนุญาตให้เด็กลบไหมขณะเด็กกำลังฝึกพิมพ์นะครับ ต่อมาก็คือการแก้ไขนะครับ แล้วก็ลบบทเรียนนั้นๆครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของผมจะแก้ให้ดูนะครับ ก็จะแก้ในส่วนของบทนี้ครับ กดแก้ไขได้เลยครับ คลิกได้เลย ก็จะเนื้อหาก็จะแสดงทางขวาแบบนี้ครับ ก็อันแรกก็จะเป็นชื่อของบทเรียนนั้นนะครับ ผมจะทำให้เป็นบทที่ 10 แบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของบทเรียนจะเปลี่ยนเป็น 1 2 3 4 5 6 แบบนี้ครับ แล้วก็ชั้นเรียนจะเปลี่ยนเป็นจากม.1 เดิมค่า default เป็นม.1 จะเปลี่ยนเป็นม.4 แล้วกันครับ ความยากอาจจะเป็นสัก 2 เวลากำหนดให้ประมาณ 10 วิครับ แบบนี้ครับจำนวนเป็นวินาทีนะครับจำนวนรอบสูงสุด ถ้าพิมพ์ว่า 0 ก็จะไม่จำกัดจำนวนรอบนะครับ ก็เด็กทำกี่รอบก็ได้ครับ infinity ได้เลย แต่ว่าผมจะกำหนดเป็น 10 รอบ แล้วก็อนุญาตให้เด็กลบไหมครับ ถ้าอนุญาตเด็กลบได้ขณะฝึกพิมพ์ก็อนุญาตให้ลบครับ ถ้าไม่อนุญาตให้ลบก็ติ๊กออกครับ ก็แล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ นี่อัปเดตบทเรียนชั้นม.4 เสร็จแล้วนะครับจะขึ้นการแจ้งเตือนซ้ายบนแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงเป็นของม.1 เป็นบทที่นี่อยู่เนี่ยเหมาะจากม.1 ผมเปลี่ยนเป็นม.4 เมื่อกี้เป็นบทที่ 10 ความยาก 2 เวลา 10 วินาทีจำนวนรอบทำได้ 10 รอบครับลบได้ไหมลบไม่ได้ครับ ต่อมาก็คือเป็นส่วนของปุ่มของการลบนะครับก็คือคลิกได้เลยครับ ก็ ผมจะลบในส่วนของบทที่ 2 ของม.1 นั่นเองครับก็คือกดคลิกได้เลยครับ แล้วก็ยืนยันการลบผมถ้าไม่ก็กดยกเลิกแต่ถ้าต้องการลบก็คือกดลบได้เลยครับ เรียบร้อยครับบทนั้นๆบทที่เรากดลบเมื่อกี้ก็หายไปแล้วครับ ครับต่อมาจะเป็นส่วนของด้านขวานะครับเป็นการเพิ่มบทเรียนนะครับ ก็คือมีชื่อมีเนื้อหามีชั้นเรียนความยากครับ เวลา จำนวนรอบครับแล้วก็อนุญาตให้ลบหรือไม่ครับ ก็ ชื่อบทจะเป็นบท นะครับ บทที่ 20 การ ทดสอบ ทดสอบปลายภาคแล้วกันครับทดสอบ ปลายภาค แบบนี้ก็เนื้อหาจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แบบนี้สมมติอันนี้เป็นเนื้อหานะครับ ชั้นเรียนก็เป็นม.5 ก็ได้ แล้วก็ความยาก อาจจะเป็น 10 เลย เวลากี่วินาทีครับก็สมมติเป็น 2 นาทีครับ120 วิครับ หน่วยเป็นวินาทีนะครับแล้วก็จำนวนรอบผมให้เด็กทำได้กี่รอบปลายภาค เอาไปเลย1รอบครับ แล้วก็อนุญาตให้ลบได้หรือไม่ครับอนุญาตให้ลบผมไม่อนุญาตให้ลบนะครับเป็นการทดสอบปลายภาคครับ ก็ติ๊กออกครับแล้วก็กดเพิ่มบทเรียนได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับเพิ่มบทเรียนของชั้นม.5 แล้วนะครับก็คือการทดสอบปลายภาค ของม.5 นะครับความยาก 10 เวลาทำลอง120 วินะครับจำนวนรอบ 1 ลบได้ไหมลบไม่ได้ครับ ประมาณนี้ครับในส่วนของการเพิ่มบทเรียนนะครับ ครับต่อมาจะเป็นส่วนของ การจัดการรายชื่อนักเรียนครับก็คือกดคลิกเข้าไปเลยครับ ก็คือจะเป็น รายชื่อนักเรียนนะครับก็จะมีชั้นให้กรองครับห้องให้กรองเลขที่ให้กรองครับ สมมุติผมจะเอาเป็นนักเรียน ชั้นอันนี้เป็นทุกชั้นนะครับผมจะเอาของม.4 แล้วกันครับม.4 แบบนี้ครับแล้วก็กดกรอง แบบนี้ก็จะขึ้นแค่ม.4 ครับเห็นไหมครับม.4 สถานะใช้งานครับ เดี๋ยวผมขอล้างก่อนนะครับ ก็คือจะแสดงเป็น username นะครับก็คือเมื่อกี้ผมใส่เป็น M1 นะครับของนักเรียน ก็คือเลขที่อันนี้ของนักเรียนนะครับ ห้องของนักเรียนม.101 ชั้นของ เป็นม.1 นะครับสถานะใช้งานครับ แล้วก็อาจจะมีการแก้ไข มีการแล้วก็จะมาขึ้นทางด้านขวานี้นะครับ ก็เราสามารถแก้ไขได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการรีเซ็ตรหัสผ่าน ก็รีเซ็ตรหัสผ่านของเด็กนักเรียนคนนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นการลบ user นั้นๆครับ ครับต่อมาจะเป็นส่วนของหน้าการเช็คคะแนนนะครับ ก็คือดูผลการฝึก ค้นหาตามผู้ใช้หรือตามบทเรียนนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ จะแสดงก็คือด้านซ้ายจะเป็นนักเรียนครับ ก็คือนักเรียนทั้งหมด คือบทเรียนทั้งหมดตอนนี้คือแสดงเป็นแบบนี้ครับทั้งหมดเป็นตารางนะครับ ก็ห้องเราสามารถกรองรายห้องได้ครับ เป็นเลขที่ได้เลยครับ ก็ สมมตินะครับผมจะเอาเป็นม 404 แล้วกันครับ เนี่ยเด็กม 404 ได้ทำเข้ามาแล้วนะครับ เลขที่ผมจะไม่กรองนะครับ ก็คือผมจะกรองเป็น กดกรองได้เลยครับ เราเรียกแล้วก็จะแสดงบทเรียนของนักเรียน ห้องม 404ครับ เลขที่เท่านี้บทนี้ ความแม่นยำ WPM เท่าไหร่ครับ ผิดเท่าไหร่ เวลาใช้ไปเท่าไหร่ครับ ประมาณนี้ครับ